กางบันไดพาดแล้ววางที่ขอบฝาปิดกระบะจากนั้นใช้สายรัด รัดบันไดพาดกับฝาปิดกระบะไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนหลังกระบะได้เลยโดยทำการเข็นหรือดันรถขึ้นบนบันไดพาดหรือทางลาดอลูมิเนียมอัลลอยเข็นหรือดันให้ล้อหลังรถมอเตอร์ไซค์พ้นบันไดพาดแล้วนำขาตั้งข้างลงและจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ จากนั้นขึ้นไปบนหลังกระบะ แล้วเลื่อนรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เข้าไปชิดด้านในกระบะ แล้วทำการมัด เมื่อมัดเสร็จก็สามารถเคลื่อนย้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยและสำหรับการนำมอเตอร์ไซค์ลงจากรถกระบะให้ทำการเลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ถอยหลังมาจอดไว้ที่ฝาปิดกระบะจากนั้นลงจากรถกระบะ แล้วนำขาตั้งข้างรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเมื่อนำขาตั้งข้างขึ้นเสร็จ เลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ถอยหลัง ลงทางลาดโดยเลื่อนให้ล้อหน้าลงร่องฝาปิดท้ายกระบะ จากนั้นทำการกำเบรกหน้าแล้วปล่อย โดยกำแล้วปล่อยพร้อมกับถอยรถมอเตอร์ไซค์ ลงทางลาดอลูมิเนียมอัลลอยหรือบันไดพาดได้เลยเมื่อนำรถลงจากหลังกระบะเสร็จทำการเก็บบันไดพาดโดยปลดสายรัด ที่รัดบันไดพาดกับฝาปิดกระบะออก จากนั้นพับบันไดพาด หรือทางลาดอลูมิเนียมอัลลอย แล้วก็สามารถนำเก็บได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม Shwanakor สวัสดีครับ